จังหวัดเชียงรายนะคะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายนะคะ ผู้อำนวยการท่องเที่ยวนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะนโยบายที่จะแถลงให้กับทุกท่านได้ทราบว่าในสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพเชียงรายนะคะ
ดิฉันใน ทิพวรรณ เชื้อเจ็ดตนในนาม ในนามนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจจังหวัดเชียงราย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติ ให้มาเป็นพิธี ในพิธีแถลงข่าวนโยบายแผน แผนการดำเนินงานโครงการสมาคม สตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดเชียงราย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกและห้าร้อยหกสิบเจ็ดในวันนี้ ทำประโยชน์สูงสุดให้แก่แต่ละโครงการ โดยการใช้ความรู้ความสามารถ สไตล์ผู้ผู้นำ ที่แท้จริง โดย เสนอแผนการ แผนการทำงาน สมาคมดังนี้ ให้ประธานผู้ที่ดูแลโครงการแต่ละโครงการกล่าวถึงรายละเอียดจัดทำโครงการวัตถุประสงค์ประสงค์ทิศทางแผนการดำเนินงานเพื่อให้โครงการสำเร็จและลุล่วง วัตถุประสงค์ดัง ตั้ง ตั้งไว้ทุกประการขอขอบพระคุณ
ท่านมาไม่ได้นะคะ ท่านติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ท่านก็ยังมีวิดีทัศน์มา
ท่านนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดเชียงราย หน่วยงานพันธมิตร แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันตะวันฉาย เฟื่องวัฒนาพานิช ในนามประธานผู้ดูแลโครงการ ความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
คือโครงการพัฒนาสืบสานงานผ้าเพื่อความยั่งยืนนะคะ จังหวัดเชียงรายหลายท่านทราบอยู่แล้วว่าเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายในชาติพันธุ์นะคะไม่ว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย แล้วก็อัตลักษณ์นะคะ วัฒนธรรมต่างๆ ที่โดดเด่นและก็มีความนิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน โครงการทั้งหมดนี้เราจะเริ่ม ขั้นตอนต่างๆในปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
ขอกล่าวถึงทิศทางการพัฒนาและแผนการดำเนิน งานสินค้าผลิตภัณฑ์ของสมาชิกสมาคมสตรี รวมถึงดูแลด้านการขายและการตลาด เพื่อฟื้นฟูธุรกิจของสมาชิกให้มีศักยภาพมากขึ้นนะคะ โดยสนับสนุนให้สินค้าและบริการของสมาชิกทำการตลาดและการขายให้เป็นไปตามกลไกของสถานการณ์ปัจจุบันนำของที่อยู่เพิ่มช่องทางการขายค่ะ มาจากเชียงรายรับประกันคุณภาพรวมถึงการขยายทั้งกลุ่มลูกค้าพัฒนาทำการตลาดในทุกช่องทาง แสงสว่าง มีก็ก็มีตัวอย่างนะคะ ตามที่สร้างรายได้ช่วยสนับสนุนธุรกิจสินค้าของเชียงราย โดยมุ่งเน้นที่เป้าหมายเพื่อฟื้นฟูธุรกิจของสมาชิกสธวท.
มนทิชาชัยบาน กรรมการผู้จัดการบริษัทศิลามณีรีสอร์ทจำกัด ในนามประธานผู้ดูแลโครงการพัฒนาศักยภาพโรงแรมจังหวัดเชียงราย การวางมาตรฐานโรงแรมในจังหวัดเชียงรายให้เป็นมาตรฐานเดียวกันในการบริการ เพื่อให้เป็นที่พึงพอใจมีมาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมระดับ สาม ดาว สี่ ดาว หรือ ห้า ดาวก็ตาม
ฉัน ชื่อพนอคำล่าทรายนะคะ เอ่อเป็นสมาชิกใหม่ของสธวท เข้ามาร่วมงานในสธวท ก็คือในนามของประธานผู้ดูแลโครงการร้านอาหาร นะคะ แล้วก็การจัดหาอาหารที่เป็นจานเด็ดของจังหวัดเชียงราย และแน่นอนว่า ร้านอาหารที่ที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มของสมาชิกสธวทเอง ก็ประมาณ เจ็ดแปด ร้านแล้ว แล้วเราเชื่อว่าเราจะมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ เราจะขยายเข้าสู่สมาคมร้านอาหารของจังหวัดเชียงรายนะคะโดยสำคัญเป็นอย่างมากนะคะใน ค้นหาร้าน ทั้งหมดให้ครบ หนึ่งร้อย ร้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จังหวัดเชียงรายเราจะมี Food Festival ทุกๆปีนะคะ ซึ่งเป็นเราจะจัดให้เป็นกิจกรรมที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย
กิจกรรมแรกนะคะ เกี่ยวกับโครงการอบรมให้กับสมาชิกสธวทของเราเกี่ยว